โอ้โห อยากเอากลับบ้านสองสัปดาห์ต้ม
สองสัปดาห์
ใครตอบครูนินได้มั่งหนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน เงียบแต่แลมแต่แลมแต่แลม
หนึ่งสัปดาห์มีกี่วันลูก
เรียนหรือยังหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์มีกี่วันครับ
ป้าค่ะที่นี่เราเคยมา
แม่ไขสื่อไปเรื่องอื่นนะคุณนินถามว่าหนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน
หนึ่งสัปดาห์มีวัน
มีเจ็ดวัน แล้วเคยท่องกันย
คุณแม่ต้องส่งกลับไปเรียนกันลูก
ัง อ่าหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันที่เรามีวันจันทร์วันอังคาร วันจันทร์วันอังคาร วันพุธวันพฤหัสนะวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์อ่าดูนะคะ อ่าดูนะ อันนี้เราหนาไปคุณนินขออนุญาตเอาออกนะทำไมถึงคุณนินบอกว่าไม่ให้หนา อันนี้ก็เป็นความรู้ ดินสอพองนะลูกเวลาเราขัดหน้าน่ะ เราจะตึงใช่ไหมคะเช่นเดียวกัน เราพอกไว้หนาๆนี่ดินสอพองพอมันแห้งลูกมันจะตึงแล้วมันจะรัดทำให้เปลือกไข่มันร้าวได้นะถ้าหนูโตวันนี้นิดนึงคุณนินก็จะบอกว่าประมาณ 2-3มิลลิเมตรแต่หนูก็ยังไม่รู้จัก หนูรู้จักส้มมะส้มเขียวหวาน รู้จักนะคะหนักก็ประมาณเปลือกส้มแค่นั้นเองค่ะ
จัน
จานหนาไปแล้วเปล่า
เหมือนเขาเลย
อ่าใครอยากจะทำกี่ฟองทำได้เลยเนี่ย
สามฟอง
อ่าบอกคุณแม่ทำได้เลยค่ะอ่ามาอ่าอ่าทำเลยเก่งมากค่ะจำนะหนึ่งสัปดาห์ทอดนะลูกสองสัปดาห์ต้ม
ยังไงฮะหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์คือประมาณเจ็ดวันเนี่ยนะคะ คือตอนเนี้ยช่วงเนี้ยเอ่อไข่เนี่ยจะเริ่มเค็มนิดๆแล้ว จะเค็มไม่มากก็สามารถที่จะทอดเป็นไข่ดาว ซึ่งมันจะมีรสเค็มๆแล้วไข่แดงก็จะเริ่มมันแล้ว แต่ถ้าเลยช่วงนี้ไปไข่มันจะเริ่มเค็มมากแล้วนะประมาณ 2 สัปดาห์นี้เราล้างหรือต้มถ้าชอบเค็มมากก็เลยสักหน่อยก็ได้แค่นั้นเอง ต้มสิคะต้มมันถึงจะออกมาเป็นไข่เค็ม เหมือนที่เราซื้อตามท้องตลาดที่เราซื้อมานะเขาต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็มีวิธีทำของเขาซึ่งการทำไข่เค็มมันมีลานก็คือการดองที่เราเรียนกันในห้องเรียน ทางชายาแต่ละท้องถิ่นก็จะไม่เหมือนกัน เขาก็จะใช้แกลบใช้ขี้เถ้าใช้ดินปลวกดินดำ
ก็ไม่ยากกิจกรรมแบบนี้.